สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี FC นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมลงลาวพัฒนาให้นะครับแนวทางลาวพัฒนางวดวันศุกร์ที่ 21 มีนาก็มาลุ้นกันว่าอาทิตย์นี้มันจะ มาให้สักงวดไหมนะ <laughs> เพราะว่าอาทิตย์นี้วันจันทร์กับวันพุธนั้น ต้องขออภัยคุณผู้ชมจริงๆนะครับเต็มที่ละแต่มันไม่เข้าให้นะ จันทร์กับพุธนั้นหลุดไปสำหรับ 2ตัวนะครับ กองวันที่แล้วนั้นก็ ตัวรูดก็ไม่มานะครับ คู่ชุดก็ไม่เข้า งวดนี้สูตรผมมี ทั้งสูตร ชุด2ตัวแล้วก็สูตรเลขเด่นมาจับชนนะครับ ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นนี้ ก็จะเป็น ชุดที่ผมสรุปให้แล้ว เด่น5กับ3นะครับชุดเน้นจะมีอยู่3ชุด ชุดรองจะมีอยู่4ชุด ส่วนชุดกัน จริงๆแล้วผม ให้ถ้าตามก็ให้ตามแค่ชุดเน้นกับชุดรองนะครับนะ ส่วน 3ตัว853 854 857ผมวาง8ไว้หลักร้อยนะครับ เด่นระหว่าง5กับ3ผมให้ลุ้นที่เลข5ตัวเดียว บนล่างนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูสูตรกันคุณผู้ชมสูตรนั้นมันมีอยู่ หลายๆสูตรก็คือสูตรที่ผมจับเลขเด่น2ตัวเลขเด่น2ตัว7สูตรจับชนกันเนี่ย ถ้าย้อนตามสถิตินะครับนะ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน1 2 3 4 5 6 7จะมีอยู่7สูตร แล้วก็ ชุด2ตัว2ตัวสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดนะครับอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมว่ามัน2งวดหลังสูตรนั้นมันจับคู่ชุดไม่เข้านะ อันนี้คือเด่นอันนี้คือคู่ชุด อีกสูตรหนึ่ง แล้วก็ ผมเอาเลขเด่น2ตัว มาจับคู่ชุดกันก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะครับนะเป็นเลขเด่น2ตัวจับคู่ชุดกัน ผมฝากคำเตือนนิดนึงคุณผู้ชม แล้วก็ฝากกลุ่มไลน์นะครับ ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มไลน์ก็สามารถเข้ากลุ่มไลน์ได้ฟรีนะครับไปพูดคุยทักทายนะ มีแอดมินต้อนรับคุณผู้ชมอยู่แล้วก็ผมส่งแนวทางทั้งรัฐบาลไทยลาวก็เข้าไปในกลุ่มนี้นะครับก็คือไปแอปไลน์แล้วก็พิมพ์ @v995 กดเข้ากลุ่มได้เลยนะครับผม ย้ำว่าฟรีนะครับฟรีปลอดภัยไร้กังวลแล้วก็ไม่มีการคิดเงินใดๆทั้งสิ้น ใครที่ต้องการตัวเลขอย่างเดียวนะครับนะก็เข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็ฝากคำเตือนนิดนึงคุณผู้ชมข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้น ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ เดี๋ยวมาดูสูตรกันก่อนนะครับคุณผู้ชมสูตร ผมจะใช้สูตรจริงๆแล้วก็มีทั้งสองสูตรที่ดึง เอาไปเป็นชุดเน้นนะครับนะมาดูสูตรนี้กันก่อน เป็นงวดแรกนะครับทั้งสองสูตรนี้เป็นงวดแรก ผมเอา 9135 จับคู่กับ 34 ก็จะเป็น 9394 1314 3334 แล้วก็ 5354 นะครับ สูตรชุดนี้ผมดึง 53 กับ 54 เนี่ย ไปเป็นตัวเน้นนะครับ เพราะว่างวดนี้ผมจะติด 5สูตรแรกหลักหน่วยบนบวก 5 เป็นสูตรคู่คี่นะครับแล้วก็สูตรที่ 2 ในหลักแสนหลักพันบวก 2 เป็นสูตรนับเรียงตัว ถ้าย้อนสถิติไปมันก็เข้า งวดออก 89 นะครับนะ 89 39 04 นะครับ 60 15 42 11 แล้วก็ 80 งวดที่แล้ว 31 เข้าตัวกลับ งวดนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้อันนี้คือสูตรแรกมันเป็นสูตรเลขเด่นนะครับบางงวดก็เข้าบนบางงวดก็เข้าล่าง ก็มี FC ว่าทำไมไม่ทำบนไปเลยล่างไปเลย มันค่อนข้างที่จะจับยากนะครับคุณผู้ชม ทีนี้มาดูสูตรที่2นะครับ ใครที่ต้องการแค่ชุด ไม่หลายตัวนะไม่หลายตัวก็จะมีอยู่ทั้งหมด4ชุดสำหรับสูตรนี้ 37 39 57 59 ลงให้รอบแรก เอา3กับ5จับคู่กับ79นะครับ มันจะเดินงวดแรกก็คืองวดที่ออก21งวดที่2นี่ก็25 52นะครับ ออก25 25ออก52ขออภัยแล้วก็งวดออก42เข้าบน งวดออก11เข้าล่างนะครับ80นี้เข้าบนแล้วก็31เข้าล่าง วันนี้มีอยู่4ชุดสำหรับสูตรนี้ ผมดึง57เนี่ยไปเป็นตัวเน้นนะครับนะ ส่วนสูตรเลขเด่นนะครับเลขเด่นที่ผมลองจับชนกันดูก็จะมีอยู่ประมาณนี้1 2 3 4 5 6 7จะมีอยู่ทั้งหมด7สูตร จับ7สูตรชนเนี่ยงวดนี้มันจะเด่นที่สุดก็คือเลข5มาอยู่ทั้งหมด5สูตรนะครับ ก็คือสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่5สูตรที่6แล้วก็สูตรที่7 1 2 3 4 5 6 7สูตรที่1สูตรที่2 1 2 3 4 5มันจะมีอยู่2สูตรที่ไม่มีเลข5นะครับนะ ก็คือสูตรที่3กับสูตรที่4ถ้าเอา5เนี่ยมาจับ ทุกตัวมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด6ชุดนะครับ5 3 5 4 5 7 5 9ที่ไม่มีในสูตรก็มี5 6กับ5 5นะ4ตัวนี้จะมีอยู่ในสูตร ส่วนงวดที่แล้วนะครับถ้าย้อนสถิติไปเป็นงวดที่แล้วนะ3164เนี่ย มันก็จะมี1เนี่ยที่มันเด่นที่สุด3เป็นตัวรองนะครับ แล้วก็งวดที่ออก80 0นี้เด่นที่สุดตัวรองก็จะเป็นเลข8แล้วก็งวดที่ออก11มันก็จะมี1เนี่ยที่เด่นที่สุด แล้วก็งวดที่ออก42 4นี้เด่นที่สุดนะครับ แล้วก็งวดที่ออก5215 1กับ2นี่มาเท่าๆกัน ทีนี้มาดูสูตรคุณผู้ชมผมแจกสูตร2ตัวนะครับก็คือสูตรชุดนี้ชุดหนึ่ง ที่ผมเอาไปจับคู่ชุดใน4ชุดนะครับ สูตรนี้ก็กำลังเดินนะ1,000 3 ครั้ง10บนบวก8เดินอยู่ประมาณ6งวด แล้วก็งวดแล้วก็สูตรนี้ งวดนี้ได้4กับ5นะครับใช้หลักแสน2ครั้งใช้หลักแสนหลักหน่วย2ครั้งบวก9งวดที่แล้ว1กับ2เข้าที่3 1มีสูตรนี้สูตรหนึ่ง งวดที่แล้ว2 3ออก3 1นะครับใช้หลักแสน2ครั้ง วันนี้ทำไมผมพูดผิดพูดถูกไม่รู้นะ <laughs> ขอให้คุณผู้ชมนะครับ ใช้หลักแสนบวกหลักพัน2ครั้งนะครับ วันนี้จะเป็น3กับ4ก็เดินตั้งแต่งวดที่ออก8 9นะ แล้วก็ สูตรนี้ใช้หลักร้อย2ครั้งหลักหน่วยบนบวก1จะเป็น7กับ9นะครับงวดที่แล้ว9กับ1มีสูตรนี้สูตรหนึ่ง งวดนี้จะเป็น5กับ6นะครับใช้หลักร้อยหลักหน่วยบน หลักร้อยหลักหน่วยบน งวดที่แล้ว4กับ5แล้วก็สูตรนี้ สูตรหนึ่ง งวดนี้จะเป็น3กับ5หลักหน่วยบนบวก9งวดที่แล้ว9กับ1งวดที่แล้วผมไปเก่งที่เลข9นะ9ไม่มาให้นะครับ แล้วก็สูตรนี้สูตรหนึ่ง สูตรนี้ งวดนี้5กับ7นะครับงวดที่แล้ว3กับ5สูตรนี้ใช้หลักพัน3ครั้งหลัก10บน จริงๆแล้วสูตรที่แล้วที่ผมเทียบให้ดูนะผมไปฝืนนะครับจริงๆแล้วมันมี1อีกตัวหนึ่งอะที่มันมา3สูตรเหมือนกันนะแต่ว่าผมไปฝืน ตรงที่ว่าชอบเลข9นะครับ มันมีสูตร สูตรเก่าที่ผมให้ในงวดที่ออก11นะก็จะมีประมาณเนี้ย แล้วก็มีอีกสูตรที่มัน ไม่เข้านะครับนะจริงแล้ว มันมีสูตรที่มันไม่เข้าที่มันได้9นะผมไปฝืนสูตรนี้งวดที่แล้วนะผมไม่ได้ให้ดูนะ แต่ถ้างวดนี้ ถ้าเอาหลักๆสูตรเก่าอันนี้ก็เป็นสูตรเก่านะครับนะ แต่ว่างวดที่แล้วนั้น ไม่ได้เอามาเทียบนะครับ ถึงเทียบมันก็ไปคนละทางกันในงวดที่แล้วนะ มันจะมี5เนี่ย ถ้าเอาหลักๆสูตรเก่านะ มันจะมี5เนี่ย ที่มันเด่นตัวรองก็จะเป็น7แต่ผมชอบ3ผมชอบ2ผมชอบสูตรนี้นะครับนะ แล้วก็ตัวชนที่ผมชนให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ย มาลุ้นกันดูคุณผู้ชมนะครับว่าจะเป็นยังไงงวดนี้จะปิด ท้ายอาทิตย์นี้ได้แบบสวยหรูไหมนะครับ ถ้าชอบถูกใจก็ตามได้เลยนะครับผม